สวัสดีทุกคนนะคะที่เข้ามารับชมช่อง Patty the Husky นะคะ วันนี้แม่แพทนะคะจะขอพาทุกท่านนะคะ ไปเที่ยวที่เกาะกูดจังหวัดตราดค่ะ การเดินทางนะคะก็ นั่งรถรางนะคะเมื่อสักครู่นี้แล้วก็นั่งเรือเฟอร์รี่นะคะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศภายในเรือนะคะ ระหว่างที่เดินทางข้ามทะเล ไปที่เกาะกูดกันค่ะ พอขึ้นจากเรือเฟอร์รี่นะคะ ก็จะมีรถสองแถวนะคะ มารอรับนักท่องเที่ยวนะคะ เพื่อไปยังที่พักของเราที่ได้จองเอาไว้นะคะ เกาะกูดนะคะก็เป็นเกาะที่มีขนาดใหญ่เป็นอันดับ 4 ของประเทศไทยเลยนะคะ พื้นที่บนเกาะกูดนี้ก็ยังมีธรรมชาติที่สวยงามนะคะ มีต้นไม้ มีภูเขา แล้วก็มีน้ำตกนะคะ เดี๋ยวจะพาทุกท่านนะคะ ได้ไปชมน้ำตกที่สวยงามอีกน้ำตกหนึ่งของประเทศไทยนะคะ อันนี้ชมวิวข้างทางไปก่อนนะคะ ต้นไม้ก็เขียวชอุ่มสวยงามมากเลยค่ะ แม่แพทนะคะได้สอบถามกับโชเฟอร์นะคะที่ขับรถให้แม่แพทกับเพื่อนๆคณะได้นั่งนะคะ ท่านก็เล่าให้ฟังว่าเมื่อก่อนนะคะเกาะกูดนะคะไม่มีถนนเลยนะคะ เป็นถนนลูกรัง แล้วก็ไม่มีรถเลยนะคะ ซึ่งต่อมาก็มีการพัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ ตามสภาพสังคมที่ เจริญขึ้นนะคะ ก็มีถนนลาดยางนะคะ มีรถเข้ามาใช้ในเกาะเพิ่มมากขึ้นนะคะ แล้วก็มีโรงแรมมีที่พักมีรีสอร์ทเกิดขึ้นมาจำนวนมากขึ้นกว่าแต่ก่อนมากเลยนะคะ ทะเลทั้งทีนะคะก็ต้องมีน้ำทะเลให้ชมใช่ไหมคะ วันนี้นะคะก็คลื่นแรงไปนิดนึงนะคะ เนื่องจากเป็นช่วงมรสุมด้วยนะคะ ท้องฟ้าก็มืดครึ้มค่ะ น้ำทะเลที่เกาะกูดนี่ก็ถือว่าใสมากๆเลยนะคะ สวยงามมากค่ะ ทางลงไปน้ำตกคลองเจ้านะคะ ก่อนจะลงก็จะมีห้องน้ำนะคะ บริการนักท่องเที่ยว เสียค่าเข้าคนละ 5 บาทค่ะ สำหรับทางที่ลงไปที่น้ำตกคลองเจ้านะคะ ก็จะมี ในส่วนที่เป็นทั้งตัวหนอนนะคะ ปูไว้ให้ นักท่องเที่ยวเดินลงนะคะ แล้วก็มาใกล้ๆจะถึงน้ำตกก็จะเป็น พื้นดินอย่างนี้นะคะ ให้เดินเข้าไปชมความงามของน้ำตกค่ะ สองข้างทางก็จะมีต้นไม้นะคะ เขียวชอุ่มสวยงามร่มรื่นมากเลยค่ะ ทางเข้าน้ำตกคลองเจ้านะคะ ที่เกาะกูดจังหวัดตราดค่ะ เข้ามาก็จะมีป้าย ชี้มาทางเข้าทางนี้นะคะ ได้ยินเสียงน้ำตกแล้ว สดชื่นมากเลยค่ะ อากาศก็ กำลังดีนะคะ ไม่ร้อน นักท่องเที่ยววันนี้ก็มาพอสมควรเหมือนกันค่ะ แต่ก็ไม่เยอะมากนะคะ ทางเดินก็จะเป็นหิน เป็นระยะระยะนะคะ มองเห็นน้ำตกแล้วนะคะ ตามมาดูเลยค่ะ
เบิดแห้งแล้วเบิดแห้งแล้ว
ถ่ายรูปแม่
น้ำตกคลองเจ้านะคะ เป็นน้ำตกที่สวยงามนะคะ น้ำใสมากแล้วก็เย็นสบายมากๆเลยค่ะแม่แพทเล่นน้ำแบบสนุกมากเลยนะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมนะคะ วันนี้ก็ขอจบการนำเสนอน้ำตกคลองเจ้าเพียงเท่านี้นะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ